สำหรับร้านค้านะครับที่มองหาตะกร้อตกปลาแบบต่างๆนะครับรวมถึงอุปกรณ์ปลายสาย ในการตกปลานะครับลองทักมาคุยกับเรานะครับเราเป็นผู้ผลิตตะกร้อหลายๆแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้อพวกตะกร้อลูกปัดนะครับ ตะกร้อลูกปัดเรามีตั้งแต่ขนาด 1.5 cm จนกระทั่งถึงขนาด 7 cm นะครับ ตะกร้อรีเวทนะครับ ตะกร้อรีเวท เรามีตั้งแต่ขนาด 2 cm นะครับจนกระทั่งถึงขนาด 7 cm นะครับ อันนี้จะเป็นตะกร้อวิ่งแกนส้มนะ แล้วก็ตะกร้อวิ่งหัวรีเวทนะครับตัวนี้เรามีตั้งแต่ขนาด 2 cm จนกระทั่งถึง 7 cm นะครับ รวมถึงพวกสปริงเปล่าปลอกรีเวทลวดทำตะกร้ออะไรต่างๆนะครับ หัวรีเวท ลูกปัดนะครับ อันนี้เป็นงานที่ส่งไปให้ร้านค้าที่ลำพูนนะครับ ก็จะประมาณนี้ รวมถึงตะกร้อวิ่งปลานิลตะกร้อวิ่งชิ่งสั้นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราเป็นผู้ผลิตทั้งหมด สนใจสินค้านะครับก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ หรือถ้าเป็น ร้านค้าในแพลตฟอร์มก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ